ยายเชื่อน้องต่อยังมีชีวิตอยู่เผยถ้านิ่มบอกความจริงเร็วกว่านี้คงจะดี ที่บ่อปลาของนายสารอายุ 58 ปีพ่อของนางสาวนิ่ม อยู่ในพื้นที่ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมโดยนางมาลัย อายุ 67 ปี ยายของนางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อเปิดใจ หลังหลานสาวได้รับการประกันตัว นางมาลัยกล่าวว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าสรุปแล้วหลานพูดจริงหรือพูดเล่น เพราะคิดว่าหลานเครียดและกลัวมาก จึงคิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตอนแรกนี่ไม่กล้าพูด เพราะกลัวถูกทำร้าย ที่ผ่านมาหลานไม่ค่อยชอบบอกอะไรมาก ตอนนี้เขาได้รับการประกันตัวแล้ว กลับมาก็จะดูแลหลานให้ดีขึ้น อยากบอกหลานว่าจากนี้ไปมีอะไรก็ให้บอกยาย และตอนนี้ยังมีความหวังเชื่อว่าน้องต่อยังมีชีวิตอยู่ พร้อมขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่มาช่วยกันตามหาน้องต่อ ซึ่งถ้าหากว่านิ่มบอกความจริงเร็วกว่านี้ก็คงจะดี กู้ภัยงมพบเจอบางอย่างในน้ำคดีน้องต่อ จากกรณีน้องต่อวัย 8 เดือน ที่สูญหายออกจากบ้านพัก ในพื้นที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ล่าสุด แม่น้องต่อยอมรับว่าเป็นคนนำน้องต่อทิ้งลงในน้ำ โดยเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบต.หินมูลลงสำรวจบริเวณแนวตามริมตลิ่งปากคลองท่อ แนวริมตลิ่งแม่น้ำที่ตัดออกสู่แม่น้ำท่าจีน เพื่อหาวัตถุพยานหลักฐานคดีน้องต่อวัย 8 เดือนจนถึงตอนนี้ก็ยังไร้วี่แวว ล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบต.หินมูล 4 นายได้ลงค้นหาตามแนวริมตลิ่งคลอง จากจุดที่นางสาวนิ่มแม่เด็กให้การว่าโยนน้องต่อลงแม่น้ำออกไปประมาณ 1 กิโลเมตร ซึ่งจากการค้นหาพบเสื้อเด็กแขนยาวสีดำ ก่อนจะนำส่งให้ตำรวจส่งพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งว่าเสื้อดังกล่าวตรงกับดีเอ็นเอน้องต่อหรือไม่ ขนลุกเจ้าหน้าที่เล่าเรื่องขณะงมหาน้องต่อ รู้สึกเหมือนมีเด็กมาก่อนหลัง จากกรณีที่นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพว่าโยนน้องต่อทิ้งลงแม่น้ำท่าจีน เนื่องจากลูกร้องไม่หยุด เลยไปอุ้มแล้วเข่าตัวจึงทำให้เด็กหลุดมือต่อมาตี 5ตื่นมาชงนมให้ พบว่าเด็กนอนแน่นิ่งไม่ขยับแล้ว จึงได้ไปโยนลูกทิ้งลงแม่น้ำต่อมาคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรในรายการได้พูดออกมาว่า วันแรกก็งงอยู่ ตนมีโอกาสคุยกับตัวแม่ บอกว่าจะให้เงินจำนวนหนึ่ง ถ้าแม่ให้เด็กคนอื่นไป ให้เอาเด็กกลับมาถ้าเลี้ยงไม่ไหวตนเข้าใจ เราอาจยากจนไม่มีงานไม่เป็นไร เดี๋ยวตนจะช่วย และจะให้เงินก้อนหนึ่งกับแม่ไปก่อน เชื่อว่าจะเลี้ยงน้องได้ ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย แต่ถ้าขาดตกบกพร่องตนจะช่วยให้อีก แกก็นิ่งคิดไปสักพักบอกว่าไม่รู้อยู่ไหน แล้วแกไปบอกทีมงานผมชื่อคุณหนุ่มเหมือนกันบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะให้เงินเขาจริงใช่ไหมทีมงานเลยบอกว่าจริงแล้วก็มาคุยกันว่ายังไงคุยกันอีกทีรู้อีกทีเหมือนเขาคิดอีกและบอกว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนจริงๆเขาตอบคำนี้มาตอนหลังก็สงสัยเขาบอกว่าเด็กไม่รอดแล้วเขาเอาเด็กไปทิ้งยิ่งสับสนไปใหญ่ ก่อนที่อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนจะพูดขึ้นมาว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเชื่อเถอะ นอกจากนี้อาจารย์ปรเมศวร์ยังได้วิเคราะห์อีกด้วยว่าผมยืนยันว่าเด็กไม่น่าจะเป็นอย่างที่แม่เด็กพูดและเด็กน่าจะยังมีชีวิตอยู่ดูไทม์ไลน์ทั้งหมดน่าจะมีอะไรมากกว่านี้คดีทุกคดีต้องดูไทม์ไลน์ว่าอะไรยังไงถึงจะชี้เป้าได้ถูกแต่ตอนนี้เรามานั่งวิเคราะห์ตามคำพูดของเขาไปดูผลแต่ผลไม่เจอไง ต้องดูที่ต้นก่อนมายังไง ขณะที่นักประดาน้ำมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมได้ลงงมหาน้องต่อที่คลองท่ออีกฝั่งคนละจุดกับที่นางสาวนอให้การเจอสิ่งลี้ลับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขณะที่งมค้นหาเรียงแถวกัน3คนพบแต่ละคนเจอคล้ายมีเด็กก่อนหลังดึงเสื้อครั้งแรกเข้าใจว่าผลักตบ แต่ไม่ใช่วอนแม่เด็กชี้จุดชัดๆคนลุกเจ้าหน้าที่เล่าเรื่องขณะงมหาน้องต่อรู้สึกเหมือนมีเด็กมาเกาะหลังจากกรณีที่นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพว่าโยนน้องต่อทิ้งลงแม่น้ำท่าจีนเนื่องจากลูกร้องไม่หยุดเลยไปอุ้มแล้วเข่าตัวจึงทำให้เด็กหลุดมือต่อมาตี 5ตื่นมาชงนมให้พบว่าเด็กนอนแน่นิ่งไม่ขยับแล้วจึงได้ไปโยนลูกทิ้งลงแม่น้ำต่อมาจึงใช้ชุดนักประดาน้ำ งมหาแต่ก็ยังไม่พบ ต่อมาคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรในรายการพูดออกมาว่าวันแรกก็งงอยู่ตนมีโอกาสคุยกับตัวแม่บอกว่าจะให้เงินจำนวนหนึ่งถ้าแม่ให้เด็กคนอื่นไปให้เอาเด็กกลับมาถ้าเลี้ยงไม่ไหวตนเข้าใจเราอาจยากจนไม่มีงานไม่เป็นไรเดี๋ยวตนจะช่วยจะให้เงินก้อนหนึ่งกับแม่ไปก่อนเชื่อว่าจะเลี้ยงน้องได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยแต่ถ้าขาดตกบกพร่องตนก็จะช่วยให้อีก แกก็นิ่งคิดไปสักพักบอกว่าไม่รู้อยู่ไหนแล้วแกไปบอกทีมงานผมชื่อคุณหนุ่มเหมือนกันบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะให้เงินเขาจริงใช่ไหมทีมงานเลยบอกว่าจริงแล้วก็มาคุยว่ายังไงคุยกันอีกทีรู้อีกทีเหมือนเขาคิดอีกแล้วบอกว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนจริงๆเขาตอบคำนี้มาตอนหลังก็สงสัยเขาบอกว่าเด็กไม่รอดแล้วเขาเอาเด็กไปทิ้งยิ่งสับสนไปใหญ่ ก่อนที่อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนจะพูดขึ้นมาว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเชื่อเถอะ ทั้งนี้อาจารย์ปรเมศวร์ยังได้วิเคราะห์อีกด้วยว่าผมยืนยันว่าเด็กไม่น่าจะเป็นอย่างที่แม่เด็กพูดและเด็กน่าจะยังมีชีวิตอยู่ดูไทม์ไลน์ทั้งหมดน่าจะมีอะไรมากกว่านี้คดีทุกคดีต้องดูไทม์ไลน์ว่าอะไรยังไงถึงจะชี้เป้าได้ถูกแต่ตอนนี้เรามานั่งวิเคราะห์ตามคำพูดของเขาไปดูผลแต่ผลไม่เจอไงต้องดูที่ต้นก่อนมายังไงตอนมากินหมูกระทะพาเด็กมาด้วยไหมมีอาการอะไรไหมทุกส่วนเป็นส่วนประกอบถ้าทำความจริงให้ปรากฏความยุติธรรมเกิดล่าสุดนักประดาน้ำมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมได้ลงงมหาน้องต่อที่คลองท่ออีกฝั่งคนละจุดกับที่นางสาวนอให้การ เจอสิ่งลี้ลับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขณะที่งมค้นหาเรียงแถวกัน3คนพบแต่ละคนเจอคล้ายมีเด็กเกาะหลังดึงเสื้อครั้งแรกเข้าใจว่าผักตบชวาแต่ไม่ใช่วอนแม่เด็กชี้จุดชัดๆโซเชียลถล่มพูดเป็นเสียงเดียวกันนิ่มจิตใจทำด้วยอะไรทำไมถึงกล้าโกหกมาได้ถึงขนาดนี้ หลังจากที่นิ่มออกมาสารภาพเป็นคนนำน้องต่อไปทิ้งลงแม่น้ำโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผบ.ตร.เปิดเผยว่าวันนี้คดีน่าจะใกล้เสร็จแล้วเพราะจากคำรับสารภาพเบื้องต้นของนางสาวนิ่มซึ่งเป็นแม่ของน้องต่อให้การว่าเป็นคนนำน้องต่อไปทิ้งลงแม่น้ำ หลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมีข้อมูลทางโทรศัพท์ข้อมูลการโทรเข้าออก ยืนยันตรงกันนางสาวนิ่มได้หายไปในช่วงเวลา ตี 3 ถึงตี 5และคำรับสารภาพของพี่สะใภ้ว่านางสาวนิ่มกลับมาที่บ้านประมาณตี 5:30ตอนนี้เหลือเพียงแค่กระบวนการเดียวคือค้นหาร่างของน้องต่อ รายงานข่าวแจ้งว่าจากการสอบสวนนางสาวนิ่มเบื้องต้นให้การว่าน้องต่อตื่นงอแงตอนตี 3เพราะมีไข้แม่ก็อุ้มให้นมแต่น้องก็ร้องไม่หยุดจึงอุ้มแบบเขย่าไปมาจนน้องหล่นหัวกระแทกพื้นจากนั้นก็หลับไปแม่ก็เข้าใจว่าลูกหลับจนตี 5จะชงนมอีกรอบพบว่าลูกนอนเสียชีวิตไม่รู้จะทำยังไงกลัวความผิดและกลัวติดคุกไม่มีคนดูแลพ่อตาบอดแม่พิการติดเตียงจึงเก็บความลับมาตลอดและไม่คิดว่าจะเป็นข่าวดังคนเยอะไม่มีใครปรึกษาตำรวจที่สอบก็พูดจาข่มขู่ทุกอย่างทำให้ไม่กล้าพูด ล่าสุดบนโลกโซเชียลต่างมีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวอย่างมากมายโดยทางเข้ามาคอมเมนต์ตามสื่อต่างๆและโพสต์พูดถึงคดีนี้กันทั่วออนไลน์ โดยต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่าคิดไว้ตั้งแต่ออกข่าวครั้งแรกแล้วว่าแม่ต้องเป็นคนทำแต่สาเหตุใดไม่รู้นิ่มโกหกจนไม่รู้ว่าสารภาพครั้งนี้จะเป็นความจริงไหมยังไงขอให้น้องต่อไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำไมน้องไม่ลอยขึ้นมามันเอาอะไรถ่วงไว้หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย สงสารเด็กมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำหมันอันดับแรกก่อนเข้าคุก ติดไม่นานออกมาจะได้ไม่สร้างปัญหาอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คดีนี้มีความผิดปกติตั้งแต่ การให้การจากแม่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อุ้มยังไง ตกท่าไหน ถึงขั้นเสียชีวิตเลย เจอเลือดเต็มผ้าห่มอีก เราเคยทำน้องตก ตอนนั้นเราก็ป.5 คงไม่เตี้ยกว่านิ่มเยอะ น้องเราก็ประมาณนี้แหละ ขวบนิดๆ แค่หัวโนเอง ส่วนตัวก็ยังไม่เชื่อนิ่มอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สะเทือนใจมากค่ะ ไม่มีความเป็นแม่